นายเรียกอะไร
ทุกคนสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ ครับสวัสดีครับ
209หรือ205
205ค่ะ
209ก็ได้ค่ะ
ไอ้ใครอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่อาย
ว่าไงคะ
พี่อาย
มีคนไม่สนใจแหละดู
ไอ้เหี้ยนี่มันร้ายไอ้เหี้ยนี่มันร้าย
ไม่คิดอยู่ปะ
ไม่คิด
ฮัลโหลแป๊บนึงนะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับมาแล้วครับ
คุยยัง
เอาละครับ
เฟมี่มาคุยหน่อย
เอาเปลี่ยนผมใหม่เหรอ
ใช่
โอ้ใครจะจำได้อ่ะ
สวัสดีครับ
รอยสักที่ขาก็
ใช่พี่คิดว่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็เอาออกนานเลย
รอยสักที่ขานี่เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ยังไงอ่ะคุยไหมเนี่ย
ฮะ
มันโล
โอ้ ดูพี่หลังพี่มันลุกเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้
เต็มแขนเลยเนี่ย
เอ้ยลูกผมทำเพลง ลูกร้องเองเลยไอ้โจชัวลูกผมอ่ะ
เออแล้วมันร้องเพลงอะไรอ่ะ
รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
อย่าเพิ่งเปิดแล้วคุยกันอยู่เดี๋ยวมัน
แล้ว
เดี๋ยวให้เปิด
นี้ เป็นไงบ้างวันนี้
เราถามเลย
ครับผมสำหรับผมนะผมไม่ ผมหลุดไปจริงๆผมอันนี้ผมขอโทษจริงๆครับเพราะว่า ผมไม่ได้ห้ามไม่ได้แถอะไรนะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ได้ยินเขาด่ากันผมได้ยินจริงๆแบบอันนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบสวนดีแบบมีคนแบบอย่าแบบการพูดจาของผมด้วย
อะไรอ่ะ
น่าจะไปสู่คาแต่
อะไร
ไม่รู้ไงผมอันนี้
สนใจอะไรอ่ะตอนไหน
แต่ แต่พวกผมไม่ได้คุยกันมาก่อนไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่อง story เราไม่ได้มี story กันไง
ไม่ถอดสมองกัน
ผมก็มาเลยก็ไปตามโลผมก็ขอโทษ
ตอนที่ฟาร์มอันนี้ไม่กี่เรียกใช่ไหม
พี่ด้วยนะครับพี่สีตาสอง
ไหนอ่ะ
พี่มินี่กับพี่นี่
เฮ้ย
ไม่เห็น
ขอโทษได้ไหมผมจริงๆไม่อยาก
วันนี้
เรื่อง
ได้ไหมอ่ะ
ราวกัน
ใช่เหรอ
ให้แบบ พี่เพื่อน
ตอนไหนตอนที่ประชุมแท็กเหรอ
ถามพี่ไอดู พอเดินไปหาเดินไปคุยด้วยก็
ขอโทษจริงๆครับ
ก็เดินหนี ก็ไม่คุยด้วย
ขอโทษ ขอโทษ
ครับผมขอโทษมากๆนะครับ มันตาโลผมจริงๆผมหลุดไปจริงอันนี้ผมยอมแล้วถ้าแบบผมจะได้รับแบบโทษอะไรผมก็ยอมพร้อมที่จะยอม
ใครนั่นน่ะ
เรื่องอะไร
สายลม
เพราะว่า
กูมีไม้ไม่ได้กับพวก
หนูอยากให้พี่ทำอะไรอ่ะ
ทีเดียว
ใครนะ
ครับครับผมยอมครับผมยอมอันนี้ผมยอม
ฮะ
เอาอีกแล้ว
ไม่ก็
โอ้โหร้องเพลงอีกแล้ว
เดี๋ยว
ตรงนี้เลย
ว่าตายว่ะ
โอ้โห ว่าแล้วเล่นแล้ว
อ๋อ วพี่จำได้แล้ว
คนเยอะหนูร้องเพลงกันเหรอ
เคยอยู่
ไม่แล้วมันมี
เก้า เออยี่จำได้เลย
เราฟัง
น้อยแล้วพี่ก็
มันเร็วมี2ชิ้นเลยดิ
อยู่ไหน
สองบอกว่าว่านงอนสอง
ได้ยินน้องอ่ะ
เปล่า
วันนั้นแบบ
เขาบอกว่าเนี่ยสองงอนไม่ใช่เออขอโทษ
โดนพี่คิด
ยิ้มทำไมอะยิ้ม
ว่านงอนเลยเนี่ย
หรืออะไรอยู่เนี่ย
ผมยืนอยู่เนี่ย
หรือแกล้งพี่เนี่ย
ผมบอกผมไม่ใช่คิด
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไม่ได้ตีนะไม่ได้ตีกับผีอ่ะเขาตีกับแกงชุดน้ำเงินอ่ะ
เพลงเพลงอะไรอ่ะ
แกงเราไปได้มันเลยเนี่ย
เพลงเดิมเหรอ
นอนโรงพยาบาลไปแล้วมั้ง
อะไรก็ได้
เพลงเดิม
ขึ้น
เพลงเดิมที่พี่จีบหนูเหรอ
คนเดียวดิ
เพลงอะไรก็ได้
ลินลินรอสองอยู่ตอนนี้ จ้าสองอ่ะมันกินข้าวอยู่เลยแล้วลินแบบลินไปต่อยมัน
ใช่ ไม่เมื่อกี้ก็อุ้มน้องอยู่นี่ไม่ใช่แฟนเหรอ
หาเพลงอยู่
คนคุย
อะไร
อ๋อโอเคคนคุย
เปล่าพี่คิดเพลงไม่ออกอ่ะหนูช่วยคิดหน่อยดิเพลงอะไรอ่ะ
ไปพักกันยัง
เจ๊จะไปพักยัง
อ๋อเนี่ยฟอด เพื่อนน้อง
เดี๋ยวน่าจะสักพัก
ซ้ำ มันซ้ำมาดิตรง
เจ๊ไหนเดี๋ยวเอากุญแจสองแล้ว
อยู่โรงพยาบาล
มึงมีเป็นเร็ว
แป๊บนึงอาบน้ำ
มึงกดตะโกนทำไมไอ้สัตว์
เอ้า
รำคาญ
เอ้า
ครับผมย่ออันนี้ผมย่ออยู่แล้ว
มึงเป็นแฟนก็มึงไม่ยอมรับมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
นะเมื่อกี้เสียงไอ้อันเข้า
ห้องไหนจะเข้าไปบูลลี่
เปิดลำโพงหรือเปล่า
อ๋อรู้จักกับมัน
ไหน
อยู่ห้องไหนอะ
อยู่ห้อง
ที่นี่เอาเล่นน่ะมึงเอาเล่นน่ะ
เอาไปไหนเอ้า
ผีเหรอ
ตกใจหมดเลย นึกว่าหนูตอมอหนีพี่เมื่อกี้
ไม่ได้ตอมอ
ตกใจหมดเลย
สีเขียวแต่สีเขียวต่างนานเลย
เป็นนะตามมาจำที่ก่อนเยี่ยม
น้องมาตักผีไรอ้วนเลยอ่ะผีจำไม่ได้วะ
เพราะว่า
มาตักผีเหรอ
วิ่งผ่านกันผมไม่รู้ผมเองผมยังไม่รู้ว่าใครพูดเพราะว่าแต่นั้นมันมี
แรงนะ
หนูรอพี่นี้เป็นอะไรไหม
แรงนะ
เดี๋ยวพี่ไปบอกมันกระซิบ
ผีไม่เคยได้ยินจริงพี่โตตีไม่ได้ยินน้องสาวเลย
มาแล้ว เพลงอะไรเนี่ยเป็นนะ
ขอโทษจริงๆนะครับขอโทษนะครับพี่มินี่ขอโทษนะครับผมตั้งใจ
โอ้โห
จริงๆครับ
พี่บอกให้หนูร้องหนูก็โอ้โห เหมือนกันเนี่ยก็เหมือนกันอ่ะ
ไม่หลวง
เรื่องพี่หาเพลงอยู่ พี่ไม่รู้จะเพลงอะไรไงพี่ร้องเป็นสักเพลงเลย
ใครอ่ะใครอ่ะ
เป็นเพลงเดียวอะไรเพลงนั่นแหละเพลงที่เดี๋ยวมาถึงนั่นแหละ
แฟน มีแฟนแล้วเหรอ
โอ้ โอ้เพลงยังยังยังเนี่ยเพลงเนี้ยเพลงเนี้ยเนาะไม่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 ดีกันเดี๋ยว
ไอ้ไรเล่า
กดผิด ไปนะ หนู หนูพอมีข้าวไหม
ข้าวเหรอ
ใช่พี่จะแตก
โอเค ร้อง
แป๊บนึงโอ้ยจะจำเนื้อเพลงไม่ได้
ตีเลย
เฮ้ยเฮ้ย พี่เมลครับ โอเคครับ
ไม่ต้องรักพี่ก็ได้น้อง
ไม่ต้องห่วงพี่เรารักกันอยู่แล้ว เรื่องแค่นี้ทำไมเราจะให้กันไม่ได้พี่ใช่ไหม
หมดเวลาเลย เอ้าอะไรวะเนี่ย
เจอของ
ไอ้คิดแล้วใครกอดกูวะ
พี่เมลกับใครอ่ะเอาสวยเหี้ยเล่นกันเองซะแล้ว
เย้เหลืองที่หมายเลย
ใช่ใช่ใช่พี่
กอดให้กำลังใจกันไงให้กำลังใจกันสู้ๆ
อันนี้พี่คิดเหรอ
คำว่ารักอ่ะมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
เจไดอันนี้พี่คิดเหรอ
อะไรที่วังไว้ไปก็พังไปตั้ง
อุ้มแฟนกูไปไหนไอ้หนุ่มเนี่ย ก็อุ้มแฟนกูไปไหนวะ ปล่อยปล่อยไป
พร้อมแล้ว
พี่ขอ2 นาทีได้ไหม
2 นาที
ใช่พี่ คือพี่ลืมเนื้อ
ได้
หนูคิดเพลงไม่ออกอ่ะพี่
สักเพลงสักเพลงแค่ท่อนฮุกก็ได้
เฮ้ยได้ไหมท่อนฮุกได้ไหม
ได้
โอเคโอเค
หาเพลงนานจัง
โอ้โหหนู พี่ไม่เคยไปร้องเพลงอะไรเลยนะเนี่ยพี่
ไม่
จำเนื้อไม่ได้ด้วยพี่
ไม่ สถานเดียว
จำไม่ดีไม่ดี
เชื่อไหมเนี่ยเชื่อได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้สิโอ้ พี่จะโกหกผมไปทำไมอ่ะใช่ปะล่ะ
ไม่ เออรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
ทำให้เธอผิดหวังปวดร้าวตั้งเท่าไหร่ต้องเจ็บก็สมควรจนวันนี้ที่เธอขอได้แต่มองตาพูดว่าไม่เป็นไร
แต่พูดไม่ทำเหี้ยอะไรอีเด็กเหี้ย
และขอบคุณที่ผ่านมา แม้ว่าอยากจะกอดและขอให้ไป
ไม่
มีใครที่รออยู่ และเขาก็ดีกว่าฉัน ได้แต่คว้าเอามือของเธอมาจับอย่างนั้นพูดลาคำสุดท้ายบอกว่าฉันเสียใจ ที่ดูแล ไม่ได้อย่างคำที่สัญญา พอแล้ว
พอเหรอ
ได้ไหม พอได้ไหม
โอเคโอเค
เออหนู หนูหนู หนูเงียบนี่หนู คำอยู่ใช่ไหม
ตั้งใจฟังเลยนะ
เออเหรอ
ใช่ แล้วพี่จะไปไหนอะ แล้ว story จบหรือยัง
หนู
ค่ะ
ที่รัก
ว่าไงคะ
ที่รักที่รักขับอยู่ใช่ไหมพี่รู้นะ
ได้ยิน
ที่รัก ที่รักขับอยู่ใช่ไหม
ได้ยินไหม
ที่รัก
ได้ยินไหม
รักหัวดับปะเนี่ย
ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล มีใครได้ยินไหม ฮัลโหล
ที่รัก ที่รัก ฮัลโหลที่รักได้ยินเปล่า ขอโทษนะครับ ได้ยินไหม ไม่ได้ยินนะ หนูลองเข้าวอลแล้วก็ เหมือนคุยวอลแล้วก็ เลิกคุยอ่ะ ไม่ได้ยินอ่ะไม่นะปากขยับแต่ไม่ได้ยินเลยนะ
ได้ยินไหมอ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลยินไหม
ได้ยินไหม
เออโอเคได้ยินนะได้ยินละ
ได้ยินแล้วใช่ไหม
เป็นไงบ้าง
นะเรียก
ขอโทษนะครับ
ตั้งใจฟังมากเลยนะ
คือพอได้ไหมเมื่อกี้
ได้
พี่